หารไปติดยังไงมาลุง
โอ้มั่นใจ100%หมอเขาว่ามั่นใจเลยเรื่องเฮือปีนี่บ่มี เพราะว่าบ่มีก็หมอเขามั่นใจแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องพลอยที่โรงพยาบาลนะฮะ คุณหมอก็มาเอ้ยไม่ใช่ คุณครูครับก็มาเยี่ยมนะ คุณครูวิมลพันธ์นะครับ มาหาน้องพลอยมาอยู่กับน้องพลอยนะ น้องพลอยยัง คุณหมอตกลงกันวันนี้นะครับว่าจะอะไรยังไงนะครับ คุณครูจะมานอนนี่เหรอครับหรือว่าจะไปกลับครับ
ไม่ค่ะ
ไปกลับ
ที่รอหมอ
อ๋อ
ว่าเขาจะให้มาเซ็นให้มาอะไรเนี่ย
ต้องให้คุณครูมาเซ็น
เป็นรับรองเพราะว่าเหมือนเจ้าของไข้ไง
อืม
ของคนไข้
อืม
จะมาดูด้วย ถ้าวันผ่าไม่แน่
ว่าสิได้บ่
อืม
ต้มกินได้บ่
ต้มกินนะครับ
ต้มให้สร้างจังบ่ยืง
เรามาดู ขี้ดื้อน้อยเรานะ ขี้ดื้อน้อยเรานี่เป็นจังไหนบ้าง ไป นี่สับปะรดเอามาจากบ้านเมื่อวานนะ เดี๋ยวคุณหมอจะ
ว่านบ่บวมเลยมื้อนี้ย่อยออกมาอีกเห็น
บวมอีกแล้ว
<laughs> ว่ะ อีอะบ่ได้เลยมันจะย่อยกับย่อยเลย
หา หา หืมหืม กินได้บ่
กินได้
ปกติเลย
อ่อนแต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยกิน กินบ่ค่อยได้ดี
เขากินหัวอาหารบ่
กินแล้ว
หัวอาหารน่ะ หัวอาหารหยัง
ห้ำบ่ได้หัวอาหารได้ห้ำ
ห้ำกับ
กับกล้วยคั่นคั่นคั่นใส่กัน
ปอก กินบ่นี่
กินแล้วเนาะ
กินซุมื้อเลยน่ะ
กินเช้าแลงเช้าแลงแล้วคั่นนี่กินเที่ยละกะละมังน้อยไปแล้ว
มันก็สูงขึ้น
สูงยังวะ
<laughs>
สูงเด้ ไม่มีตาขายังวะ
เออ
มันซี่โครงนับก็ได้ยังวะโอ้
อืมบัดพ่อน่ะมีง่า
สังเกตมื้อนี้ตาปือแล้วก็ซึมบ่ค่อย ปานใด มื้อนี้
อืม
ถือว่า
อืม
ว่าสิได้ทับแม่เขาเองเว้าสร้างผู้ไว้อย่างดี
อาการเป็นไงเนี่ยคอย FC ถาม
อาการตอนไหน
อาการของพ่อตอนนี้
มื้อนี้รู้สึกว่าซึมเด้ข้างยืดลงเด้นี่
อ๋อ ข้างบวมขึ้นอีก
บวมอีกหน่อยหนึ่งบวมเลยล่ะ
เออ
น้อยออกมา
เพราะว่า อาหารไปติดจั่งซี้นะ
ติดในซอกแขว
จากที่ อันนี้คุณหมอยังไม่ได้ฟันธงคุณหมอคิดว่า
ครับ
เป็นเพราะติดฟันหรือว่าฟันจะหลุดแล้วมันไม่หลุด
แม่น
อืมอาจจะมีแบบหลุดง่ายปกติช้างน้อยมันหลุดง่ายบ่
เฮาก็บ่เคยมีรู้เรื่องเลยเรื่องแบบนี้
แต่ผมเห็นของบักบัวน่ะมันตุอยู่กับพื้นเลยเดะ
แต่ว่าอันนั้นเขาอาจจะหลุดโดยที่บ่มีแนวทิ่มแนวตำนะตัวนี้อาจสิมีแนวทิ่มแนวตำก่อน
อ๋อ
เขาจังหลุดเด้เขาเลยเจ็บเลยปวด
เออ เออ อ๋อ อ๋อ คันว่าหมอเขาสิ วางยา ซึม แล้วก็สิงัดออกจั่งซี้บ่
แม่น คิดว่าจั่งซั้นล่ะหมอคิดว่านะเขาต้องงัดออกแหละแคะออกปุ๊บเขาต้องมียาเข้าไปอัดในซอก
เออ
อัดรูมันไว้ให้มันตื้นขึ้นมา
แคะ อ้าวบ่แม่นถอนแข้วออกเลยบ่
แขวบ่ได้เอาออกเดะนี่บ่ได้ถอนเดะนี่
อ๋อไม่ได้ถอนฟัน
ใช่บ่ได้ถอนแขวบ่ได้ถอน
แต่ เป็นว่าประมาณว่าอาหารมันเข้าไปอุดตันแล้วหมักหมม ประมาณนั้น
โอ้ยช้างถอนบ่ได้ดอกต้องให้มันหลุดเองถ้าถอนมันเคยรักษาได้ติช้างมันคาบ
อ๋อ
มันเอาสำลีอุดไว้บ่เป็นคือคนแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
ช้างมันต้องมันคนละอย่างเดะ กินได้แหล้วเนาะ
แล้ว ในเคสนี่เคยมีบ่หมอบ่เคยมี
บ่ เคยมีนำ
บ่เคยมีว่า
เออ
เออค่อยๆกินนี่เออคือสิเจ็บแข้วเนาะ
กินค่อยเดะบ่ได้ว่าสิใส่ได้กินก็ค่อยยำกินช้า ยำสังเกตมันก็รู้
เออ
ถ้ากินนี่
เจ็บแข้วเนาะ
ต้องหาลายที่บ่เก็บยำ
เออ หรือ อาจจะเป็นที่ฟันนั่นแหละหรือว่าที่ช่องปากอะ
โอ้
ได้กินของเหลวๆได้ครับ กินหัวอาหารแต่ว่าหัวอาหารกินเยอะไม่ได้เนาะ
ไปซื้อปลา เขาซื้อปลานั่นว่าซื้อสะปลา
มัน กินเยอะไม่ได้เนาะ
วันที่15โอ้เจียวซื้อนะ โอ้ดีแล้วครับ
ยา
พี่โอนำ
อืม
พี่โอออกนำรวม4คนเลย เขาชวนเฮาแล้วเฮาบ่มีเวลาเนาะ ถ้ามีเวลาของสิได้
ก็รอดูครับหมอต้องปรึกษากัน แนวทางในการรักษานะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เพื่อ ตัวน้องเขาเองให้หายไวๆนะ อืมอารมณ์เหมือนเรานะ ปวดฟัน แต่ไม่รู้เขาปวดอะไรล่ะอาจจะอยู่ในช่องท้องอะในช่องปาก แล้วก็ขอให้คุณหมอดูเต็มที่นะครับ การรักษาก็ต้องมีการเซ็นนั่นเซ็นนี่ยินยอมอะ
ว่านี้ให้ล่างอย่างดีเลย
นะ
ดำปื้อเลยข้าง
ดำนี่เหม็นบ่
เห็น
เหม็นบ่
เห็น
แบบว่ามันเหม็นบ่
บ่
บ่นี่คือบ่ได้ดม
ฮะ
เป็นหนอง
น้องบ่
หัวมันสูง
อืม
ลงไป เป็นหนองอยู่ฝั่งเดียน
อืม
ลงลูก ดีดี
FC ถามว่าน้องพลอยขายให้วัดมานะ <chuckles> มันเป็นเคสมันเป็นเคส <chuckles>
<laughs>
เหมือนเราทำไมน้องพลอยได้ไปขายให้วัดเดี๋ยวดิคือมันเป็นเคสนะครับเหมือนเราลูกเราดื้อแล้วก็ไปขายให้พระอะไรอย่างเงี้ยนะ
ลูกเราเลี้ยงยากไง
เออมันเป็นเคสนะครับ
ลูกเลี้ยงยากก็เลยไปขายให้หลวงพ่อ
เสือขายกันหลอกๆเออ
ทำเป็นเคสทำทุกอย่าง <laughs> เฮ็ดไปที่เพิ่นว่าก็เฮ็ดไปตามเพิ่นไปสั่นแหละเนาะ
เออ เออ เนาะเหมือนอารมณ์เราเหงือกอักเสบเงี้ย เป็นแผลกินก็ กินกล้วยนี่ก็จะกลืนเลยนะ
ที่มันขี่แผ่นนั่นที่ขี่แข็งแข็ง
ขี้น้อยๆน่ะคือ
หมอเขายังสงสัยอยู่เขาที่ตรวจเลือดหาค่าของตับของไตเผื่อว่าตับไตการทำงานของตับไตมันจะมีส่วนเกี่ยวของบ่ที่เฮ็ดให้ขี้ ที่อึก้อนแข็งปกนะบาง 2-3 มื้อนะ หมอว่าจั่งซั้นละ
ก้อนแข็งเลยนะ ที่เป็นก้อนน้อยๆคือขี้ม้านะ
แม่นคือขี้ม้า ก็เลยว่ารอตรวจเลือดเมืองค่าของตับของไตหมอว่าซั่น
อืม อืม
ว่าตับไตปกติบ่ซั่นว่ารอืมึงฟัง
อ ม
ผลมื้อนี้ว่ายามใดก็สิรู้ผล
เขาปรึกษากันอยู่แม่นบ่
เขากำลังคุยกันอยู่
อืมเออไปลือเยอะเฮ็ดคือเนาะเฮ็ดคือเนาะเฮ็ดคือเนาะ มามา อย่ามาเลยลูกเอ๊ยนอนอยู่บ้านมันสนุกแล้ว
แต่ยังว่าแต่ว่าเอาออกได้ว่าเอากลับบ้านเลยไปขุนเอาอยู่บ้าน อัดห้ำเอาเลย
อัดห้ำครับ หัวอาหาร
ห้ำ
หัวอาหารม้าเด้เขาว่า
หัวหันแต่ว่า เอ๊ะเราว่าเราจะเอา
หัวอาหารช้างก็มีเดะ
หัวอาหารสร้างมาให้เลย อย่างนี้เนี่ยเขาย้ายด็อกเตอร์ไหมด็อกเตอร์ว่าเดี๋ยว
อืม หัวอาหารช้างมียี่ห้อ CP
เราว่าเราสิเอามาให้ เอามาขุนลองมึง
เดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่แป๊บหนึ่งครับ